เตยนี่เขาเอาไปเฮ็ดอีหยังครับ
ซุมเตยดอกไม้วันพระเขาก็ไปกำดอกไม้นั่นล่ะเตยทั่วไปเขาก็ใส่ทั่วไปใส่หม้อก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดของหวอกของหวานไปนี่ล่ะมันใส่ได้หลายอยู่
ในสวนคุณแม่นี่ปลูกเตยหลายบ่ครับ
หลายอยู่ค่ะประมาณ5-6 ไร่นี่ล่ะมันก็ปลูกง่ายอยู่เฮ็ดผ้าสแลนเฮ็ด อันนี่ล่ะโรงเรียนมันนี่ล่ะคาดแล้วก็เฮาก็ลกต้นมันมาดำไปคือดำหน้านี่ล่ะ เอาแบบนี้นี่เอาแบบนี้ เฮาก็เหน็บไปเลย เหน็บไปคือดำหน้าเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังมันมากดอก หญ้าเฮาก็บ่ต้องเอามันท่วมไปเลย จะว่ามันตั้งหลักได้จะว่ามันนี่มันก็สิยืดไปนำหญ้าเฮาก็จังมา เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอีหยังมันก็เฮ็ดบ่ยากดอก
การให้น้ำนี่ให้จั่งใดครับแม่
ก็ปล่อยใส่เลยน้ำคลองเฮามาเฮาก็ปล่อยใส่เลยปล่อยลงนี่เลย
ปลูกแล้วจักเดือนก่อครับจั่งสิได้เก็บบัดนี้
4 เดือน 5 เดือนนี่แหละมันก็ดีหลายอย่างอยู่มันปลูกทีเดียวแล้วเลย บ่ได้ปลูกดูหญ้ามันก็บ่ค่อยได้เอาเพราะว่าเตยมันขึ้นแล้วคือมันบ่มีหญ้า
ครับ
มันก็สำบาย สำบายกว่าซุอย่างอยู่ <laughs> ค่าขนส่งค่าเก็บเกี่ยวก็บ่แพงคือเกี่ยวข้าว อันนี้มันเฮ็ดเทื่อเดียวมันแล้วเลยก็มีแต่เก็บเอาหลายสุด 3,000 4,000 นี่ล่ะมื้อนึงมันก็ว่าเสริมก็คือมันหลักๆก็คือเสริมนี่ล่ะก็เฮ็ดนาคู่กันไปจั่งซี้ล่ะนาก็บ่ได้เงินเก็บดอกก็เก็บเงินเตย
ครับ